อ่าเมื่อกี้เราสั่งอะไรไปบ้างเอ่ย
วันนี้นะเราก็สั่งนี่อันนี้เลย
ไหนแนะนำนิดนึง
อันนี้เราสั่งเป็น
เป็น
beef นะ มันก็จะมี beef มี
ซาโมซ่า beef เนาะ
vegetable มี rice แต่เราเอา beef
yes sir แล้วอะไรอีก
แล้วก็เมื่อกี้เขาแนะนำ recommend อันนี้
อ๋อ ก็คือก็คืออันนี้ฮะ
ซุปซุป
อันนี้หรืออันนี้วะ
อันนี้เขาแนะนำอันนี้
อันนี้แล้วเราสั่งอันไหน
อันนี้แหละเราเอาที่เขาเอาเอาที่เขา
โอเค
recommend มา
โอเค แล้วก็อันไหนอีก
ก็ อันนี้ผักใช่ไหมเราไม่ได้สั่งเราสั่งเป็นเนื้อ
สั่งเป็นชุดเนื้อ
อันนี้
นี่อันนี้นะ
อันนี้คืออะไรไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นเนื้อ
เออ โอเค
เดี๋ยวเรามาลองกัน
โอเค ใช่
โอเค
แล้วก็เป็นชาเนาะ ชาร้อน
ชา
Regular tea pot
อ่า นี่ อันนี้ อันนี้ไม่รู้ออกมาหน้าตาเป็นไงนะ
อ่า โอเค
แต่รู้สึกเมื่อกี้เขาบอกว่าอันนี้น่าจะ coffee
โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวได้อาหารแล้วเดี๋ยวมาว่ากันอีกที โอเค วันนี้นะครับ อากาศอึมครึมทั้งวันเลย เราจะพาเพื่อนๆไปกินอะไรกันไปเที่ยวที่ไหนกันตามกันดูด้วยนะครับ นี่ครับวันนี้นะฮะ เรามากินร้านนี้ครับ อ่านว่าอะไรครับคุณแอร์เทฮะ เตหรือเทน่ะเอธิโอเปียนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างร้านกัน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไง
ตามเลยครับตามเลยครับ
ไปครับไป
ตอนนี้ก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับ ก็บรรยากาศในร้านก็มีประมาณนี้นะฮะ เป็นร้านเล็กๆนะครับ แถวนานานะครับ เพื่อนๆเอ้ย นี่ก็เป็นเมนูของร้านนะครับ เอธิโอเปียอาหารที่เรามากินในวันนี้นะครับ เอ่อ มีหลายอย่างมากเลยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองสั่งมาสัก สองสาม อย่างนะครับ แล้วก็เรามาดูกันว่ามันจะกินได้ไหมเอ่ยเพื่อนๆครับ
นี่ก็เป็นเครื่องดื่ม อ่าเมื่อกี้เราสั่งอะไรไปบ้างเอ่ย
วันนี้นะเราก็สั่งนี่อันนี้เลย
ไหนแนะนำนิดนึง
อันนี้เราสั่งเป็น
เป็น
beef นะ มันก็จะมี beef มี
ซาโมซ่า beef เนาะ
vegetable มี rice แต่เราเอา beef
yes sir แล้วอะไรอีก
แล้วก็เมื่อกี้เขาแนะนำ recommend อันนี้
อ๋อ ก็คือก็คืออันนี้ฮะ
ซุปซุป
อันนี้หรืออันนี้วะ
อันนี้เขาแนะนำอันนี้
อันนี้ แล้วเราสั่งอันไหน
อันนี้แหละเราเอาที่เขาเอาเอาที่เขา
โอเค
recommend มา
โอเค แล้วก็อันไหนอีก
ก็ อันนี้ผักใช่ไหมเราไม่ได้สั่งสั่งเป็นเนื้อ
สั่งเป็นชุดเนื้อ
อันนี้
นี่อันนี้นะ
อันนี้คืออะไรไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นเนื้อ
เออ โอเค
เดี๋ยวเรามาลองกัน
โอเคใช่
โอเค
แล้วก็เป็นชาเนาะชาร้อน
ชา
Regular Tea Pot
อ่า นี่อันนี้อันนี้ไม่รู้ออกมาหน้าตาเป็นไงนะ
อ่า โอเค
แต่รู้สึกเมื่อกี้เขาบอกว่าอันนี้น่าจะ coffee
โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวได้อาหารแล้วเดี๋ยวมาว่ากันอีกที โอเค นี่ครับเพื่อนๆฮะ อย่างแรก เดี๋ยวผมยังไม่เปิดแมสแล้วกันเนาะ อย่างแรกที่เราสั่งไปนะ อันนี้เป็นซามโมซ่า ซึ่งจริงๆอ่ะมันมีหลายไส้นะครับ แต่ว่าเลือกที่จะสั่งเป็นไส้เนื้อ รสชาติเป็นไง เดี๋ยวเราค่อยมาลองกัน เหลืออาหารอีกประมาณ สองถึงสาม อย่างนะ เดี๋ยวมาพร้อมปุ๊บ เดี๋ยวคุยให้ฟังทีเดียวแล้วกินให้ดูทีเดียวเลย โอเคนะ มันเป็นแป้งอ่ะ แต่ผมก็ไม่รู้มันคือแป้งอะไร รสชาติเป็นไงฮะ เดี๋ยวเราลองกินเพียวๆกันนะ
จืด
อืม อ่ะ นี่ถั่ว ผมก็ไม่รู้นะว่าเขากินยังไง กินไม่เป็นไง อ่ะ ลองดู นี่มะเขือเทศ อืม อืม ก็อร่อยนะ คือจริงๆแล้วอ่ะ ผมบอกก่อนนะ ผมถนัดซ้าย แต่ต้องกินมือขวา เพราะว่ามือซ้าย เขาล้างตูด เขาจะไม่กิน นี่เป็นเทคนิคของประเทศที่รับประทานอาหารด้วยมือนะครับ แล้วก็เราก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ ต่อไป คุณแอร์ชิมอะไรเมื่อกี้
ชิม
อ่ะ
ตัวพีนัท
นะ บอกเพื่อนๆหน่อย อันไหน
อันไหนพอดีอะ
แล้วแต่คุณเลยอ่ะอันนี้อันนี้
อ่ะลองซอสขาวเลยซอสขาว
อันไหน นี่
ซอสขาว
คุณแอนเลือกอันนี้นะคะ
รสชาติเป็นไง บอกกล้องหน่อย
เหมือนโยเกิร์ตครับ
อ่า
อืม
เออใช่ใช่
นมนม
เป็นไปได้
โยเกิร์ตครีมครีม
อืม
น่าเป็นโยเกิร์ตทานคู่กับผักอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เพราะสไตล์ทางนู้นเขาก็กินโยเกิร์ตกันเนอะ
อืม
อ่ะมา เดี๋ยวผมลอง อันไหนดีคุณแอร์
เอาเลยครับ
อันนี้นะ ดูแบบยำๆ นี่เห็นไหม มีพริกขี้หนูด้วย ไม่รู้ว่าจะต่างจากอันนี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ลองดูนะ โห นี่นี่นี่ อืม
อืมซอสนี่อร่อย
อืม โอเค ก็ได้ อันนี้ก่อน อะไรนะ
ซาโมซ่า
ซามโมซ่า อืม มา อ่ะ นี่ไส้เนื้อ อืม อ่ะ
ไส้แน่นๆเลยนะ
อืม อ่ะ จิ้ม จิ้ม โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ ลองดู กินเปล่าๆเป็นไง
หอมเครื่องเทศครับ
หอมเผ็ดนะเผ็ดไหม
หอมเครื่องเทศแบบเครื่องเทศที่แบบหากินในไทยไม่ได้
อืม อันนี้เดี๋ยวผมลอง ลองจิ้มนะฮะ คุณแอร์เขาไม่จิ้มนะผมลองจิ้มดู
หอมมากอ่ะอร่อยอ่ะ
อืมไปได้
โอเคเดี๋ยวไม่ฉุนเกินไป
อืมไม่แรงนะ
อืม
ไปได้ไปได้ อ่ะเดี๋ยว ขออีกสักสองสามอย่างแล้วเดี๋ยวเราจะได้ให้ตากล้องกิน <laughs> ลุยมาคุณยายกินเร็ว อันนี้ น้ำพริกตาแดง
<laughs> เออเหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนไหมไม่รู้อะไรนะ
อันนี้ก็มะขามน้ำพริกมะขาม
เอออ่ะลองดู
มะขามเปียก
ลองคนละชิ้นน้ำพริก
อ่ะคนละหน่อยนะอืม
อร่อย
เนาะ
อันไหนอร่อย
คือ
อร่อย
กินคนละอย่าง
เผ็ด
คือผมผมมองว่า
เอาน้ำพริกตาแดงก่อนว่าไงน้ำพริกตาแดงอันนี้
มัน คือเนี่ยก็กำลังจะบอกว่าส่วนผสมของเขาส่วนหลักๆน่าจะเป็นถั่วเนาะ
อืม
ว่าไหม
เออได้
ถั่วแล้วก็อาจจะเป็นนมเนยหรืออะไรประมาณเนี้ยนะมีบ้างอ่ะแล้วก็ เครื่องเทศต่างๆอ่ะ เนาะ
แต่ไม่ใช่กลิ่นไม่ใช่พริกพริกขี้หนูทางประเทศไทยอ่ะมันเป็นแบบ
อืม อ่าใช่ใช่
กลิ่นพริกทาง เอธิโอเปียเขาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
อืมใช่ใช่หรือถ้าแบบพูดให้เท่ก็คือพวก ingredient
อ่า
นะก็น่าจะแบบนำเข้ามา
อืม
อ่ะอันนี้หน่อยนิดหน่อยแล้วตากล้องเราหิวแล้วอ่ะมา
เอาเลยลองทุกอย่างเลยแล้ว
เนื้อวันไหนอ่ะ เนื้อวันนี้
อ่ะ เดี๋ยวกูเอาผักเดี๋ยว
ผักนี่เหรอโอ้ยเหี้ยอ่ะกูเอาเนี้ย
น่าจะอันเดียวกันเนี่ย
รอเอ้ยแต่มันมีไก่นะอันนี้เป็นไก่นะ
ชิคเก้น
นี่นี่นี่
ต้องจกนี้เลยนะไม่มีจานแบ่งนะครับ
อื
มาที่นี่
อืม
ม
อืมโอเค ใช้ได้หมดเลยนะ
อืมอร่อย
ชอบไหนสุดชอบไหนสุด
ผักดอง
ไหนสุดเหรอ
ถ้าความรู้สึกผมผมว่าอันเนี้ยที่ลองเคยลอง
น้ำพริกมะขามเหรอ
อันนี้ไม่รู้รู้สึกไม่ค่อยเข้ากับเราเท่าไหร่
อันนี้ลองไม่ลอง อืมว่าอันนี้อร่อยเนาะมีเนื้อเนื้อเนื้อบัว
อืม
เนาะ
อันนี้ก็กลิ่นแรงหน่อย
อืม โยเกิร์ตเป็นไง
เนี่ยเป็นแพะ
เออน่าจะไม่แพ้ก็แกะอะประมาณเนี้ย
ถ้า ไม่ใช่เนื้อ
ไม่ให้หมา
โอเคเดี๋ยวให้ตากล้อง
อ่ะ งั้นก็ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆรสชาติใช้ได้นะ ไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดก็เดี๋ยวขอ กินกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราให้ตากล้องกินด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกินเสร็จแล้วยังไง ทั้งหมดราคายังไงยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันโอเคครับผม เออเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวอะไรก็ว่าอย่างนี้ อืมก็ไม่แย่นะกูว่าใช้ได้ โอเค คือมันก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่า
ไม่อร่อย
เอาไป ผมเพื่อน ไม่แย่นะคราวหน้าที่ไหนดีอินเดีย ที่ไหนดี เอาดี อืม ได้หมดนะ ลองดู
นะได้ไหมหรอ
เอาเลยเนี่ย แดกไม่รู้แดกอะไรดี อันนี้อร่อยไหม เออ
อันนี้คือใส่ขยะเหรอ
มานี่ไงแต่แบบมันอะไรวะ
ข้างหลัง
อืมแต่แบบ โอ้ไม่ได้เกิดไม่ได้
อุ้ยอุ้ยไส้หล่น
เดี๋ยวเอาเลย
อืมเป็นนั่นแหละอันนี้บอก
ไม่รู้อะแต่รู้สึกว่าแม่งเขาบอกที่แดกแล้วแบบสำรอดขึ้นคอบอกตรง
ไม่รู้เลย
เยอะ เออเนื้อเนื้อ
เกินแล้วนะ
ไม่ได้ไหมสำหรับกูนะอยากได้หมดนะแต่แค่นี้ไปต่อเนี่ย
อ่ะแล้วซุปยังไง
เนี่ย นี่มัน ตอนนี้อยากเจอแต่ว่าเราไม่มีอะไรเยอะกูสบายกูกินเลยการเอาลูก
ไม่เอาเปลี่ยนบ้าง
มันไม่ไม่มันไม่แย่นะพูดถึงได้แต่แต่แบบ
อันนี้เราเหมือนอะไรนะ จีนอะ
ใช่
ใช่
เนี่ยไก่อยากไก่
และนี่คือภาพอาหารทั้งหมดนะครับที่เราได้สั่งมากินนะครับผมอาหารเอธิโอเปียนะครับรสชาติใช้ได้นะครับผมเนาะยังไงใครอยากลองก็ไป search หาดูราคาก็ไม่แพงนะครับ
อ่าเพื่อนๆครับ หลังจากดูคลิปไปแล้วนะครับที่เราไปทานอาหาร เอธิโอเปียกันเนาะก็จริงๆผมมองว่า ภาพรวมๆมันก็โอเคนะคือ ไม่ได้แย่เนาะกลิ่นแบบในเรื่องของอาหารเนี่ยก็ ก็ไม่ได้แรงจนถึงขนาดรับไม่ได้นะ ผมว่า คือ ใช้ได้เลยราคาเนี่ยก็ ให้ดูไว้ท้ายคลิปนะครับก็พันนิดๆเราก็สั่งมาสามอย่างนะครับมีเครื่องดื่มด้วยอะไรด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เหมือนกับเราได้เปิดโลกเนาะว่า แต่ละชาติแต่ละประเทศเขากินอะไรกันนะ เป็นวัฒนธรรมทางอาหารนะครับผมก็หวังว่า เพื่อนๆจะชอบกันนะครับ แล้วก็ คลิปหน้านะครับจะพาไปไหนจะพาไปกินอะไรยังไงก็ คอยติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม